เอาล่ะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เนาะ อ่ะ ก็ง่ายๆเลย Onslaught นะครับผมหรือว่า โหมดบุกรุกนั่นเองนะ อ่าสำหรับตัวโหมดนี้นะครับผมก็ ในตัวเกมใช้คำว่าอ่าม้าบินนะครับปีนี้ก็จะเป็นในธีมของม้าบิน ม้าบินคืออะไร ม้าบินคือ เปกัสซัส <laughs> นะครับผมเอาเป็นว่าเป็นม้าบินก็คือม้าบินแล้วกัน โอเค มันจะเป็นโหมดอะไรล่ะครับ มันถ้ามันให้เทียบนะ เอ่อ ปกติเวลาคุณเล่นเกมออนไลน์ถูกปะ มันจะมีคำเรียกว่าโหมด casual ก็คือเป็นโหมดทั่วไป เนาะ ถ้าเกิดผมจับไมค์แล้วเมื่อกี้มันเสียงดังนะ โหมด casual ทั่วไปครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น โหมดประมาณว่าความแข่งขันสูง คือ ปกติเราเล่นกันชิวๆแพ้คือแพ้ มีหัวร้อนใส่กันบ้างถูกปะเออ เลือกตัวมาไม่ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ถูกปะ แต่ถ้าเป็น competitive มันจะมีการแข่งขัน แล้วจะมีรางวัลอะ ที่เป็นเหมือนเดิมพันอยู่คำว่าเดิมพันที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการ ไปพนันขันต่อกันโอเคปะแต่ว่ามันคือการที่ว่า มันมีของรางวัลที่มันสูงอยู่แล้วไต่เป็นเป็นระดับ ส่วนใหญ่บางเกมเขาก็จะทำเป็นแบบว่า เออ เมื่อคุณไต่ไปจนถึงระดับหนึ่ง คุณก็จะมีบทรางวัลระดับหนึ่ง เพื่อให้เราเป้าเป้าหมายแล้วขึ้นอยู่กับความเก่งของตัวเองเนาะมันก็จะแบบว่า ถ้าคุณเก่งอะมากกว่านี้คุณก็จะได้เยอะกว่านี้อีกถูกปะเอออันนี้คือคอนเซปต์เนาะเอาอธิบายก่อนว่ามัน มีมาว่าความเป็นมามันเป็นยังไง ดังนั้น World of Tanks ครับผมก็ที่ผ่านมาก็มีความพยายามนะครับผมปรับเรื่อง competitive พวกนี้แต่ว่า คุณลองสังเกตดูสิว่า รูปแบบเกมอะ ปกติเราเล่นกันแบบ สิบห้าต่อสิบห้า ถูกปะ เออ แต่คำถามคือถ้าเกิด เอาคน สิบห้า คน สิบห้า คนนะมาแข่งกันใน competitive คุณว่ามันจะเป็นยังไงอะมันก็ ปกติเวลาเราเล่น casual ขนาดเล่นไอ้ที่ว่าเราหัวร้อนใส่กันทุกวันเนี้ยเล่นแบบ casual เนี่ยเล่นแบบ casual เลยนะ สิบห้าต่อสิบห้า ใช้เวลาบางทีก็เต็มเวลาเนาะสิบห้านาที ไม่รู้เอาเวลาไปทำอะไรกันอยู่ ก็วน สิบห้านาทีแล้วบางที สิบห้านาทีไม่ใช่แพทตัดสินผลแพ้ชนะได้ด้วย เสมอก็มีเนาะ เออ ปวดกระบาลมาก ครับ ทีนี้เนี่ย ยังไงต่อล่ะ World of Tanks ก็พยายามหาทางวิธีการแก้ไขมาอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าตอนนี้มาถึงในส่วนของโหมดบุกรุกนี่แหละนะครับผมทีนี้เรามาดูกันเนาะ โหมดบุกรุกตัวอ่าโหมดบุกรุกตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการแข่งแบบจัดอันดับหมายถึงว่าคุณจะต้องไต่แรงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็พอไต่แรงไปถึงจุดระดับหนึ่งคุณก็จะไปจัดอันดับด้วยแข่งกันเรื่องคะแนนว่าใครคะแนนเยอะคะแนนน้อยมากกว่ากันแล้วก็จัดอันดับไป ใครที่อยู่อันดับที่มันสูงมากขึ้นสุดก็ ชุดช่วงแรกๆของเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยก็จะได้ของรางวัลที่มันแบบพิเศษกับชาวบ้านเขาหน่อยเนาะซึ่งตัวที่ตัวฤดูกาลเนี้ยเขาจะเรียกกันประมาณว่าเป็น Crimson Pegasus หรือว่ามามาเป็นสีเลือดหรืออะไรประมาณนี้คือแดงสีเลือดอะไรประมาณนี้เนาะคำแปลมันประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีกันว่าเขาแปลว่ายังไงแต่ผมมองว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการที่จะบอกว่าเออมันอาจจะเป็นซีซั่นแรกของปีนะอะไรอย่างงี้ครับผมพิเศษสุดคืออะไรก็คือว่างวดเนี้ยอ่าเท่าที่ดูนะเขาปรับเรื่อง ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ด้วยก็คือว่าเขาปรับในส่วนของร้านค้าครับผมให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นว่าคุณไปถึงยศอะไรคุณจะปลดของซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมดูเพราะที่ผมลองไปเช็คดูอะดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แผนที่ก็มีการเอาเข้ามาเพิ่มเนาะแล้วก็เนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกไป สิบห้า สิบห้า เกมรูปแบบเกมเป็นยังไงรอบที่ผ่านๆมาเขาลองพยายามว่าเอ้ยใช้พารามิเตอร์เดิมแต่ว่าแค่ว่าลดจำนวนคนลงมันก็ทำให้เกมมันสั้นลงได้แต่ว่ามันก็หมายถึงว่ามันก็มีบางอย่างที่มันยังขาดไปอยู่ความกระชับความรวดเร็วความแบบว่าความต่างกันระหว่างที่ว่าคุณเล่นแบบ casual เล่นแบบ competitive มันเป็นยังไงต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอพารามิเตอร์เดิมมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เร่งเร้าเลยขนาดนั้นเนาะเขาก็มีการปรับนะครับผมให้ตัวเกมมันดูแบบว่ากระชับแล้วก็มีความรวดเร็วในการเล่นมากขึ้นแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Hurricane Hurricane เอาหนึ่งขอโทษนะเปิดก็อันเนี้ยก็เหมือนประมาณว่าอ่าคือมันเหมือนจะมีรถตัวที่เป็นรถเฮอริเคนแป๊บนึงเดี๋ยว
The annual
ผมขอกอไป
cycle of this the Minotauro there.
เหมือนผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นรถถังพิเศษสักคันแต่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ามันหมายถึงว่ายังไงเฮอริเคนเนี่ยมันทิ้งมาให้เราเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันทีนี้เรามาดูก่อนเลยครับอันดับแรกเราเกริ่นนำมาพอสมควรแล้วซึ่งเป็นเวลาห้านาทีที่จริงๆแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยลองทุกคนให้ดูแต่ว่าคร่าวๆเนาะให้เราแบบเล่าเกริ่นนำเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันเราเราจะได้รู้กันครับว่ามันจะมีแนวทางปรับแก้ยังไงหรือว่าคุณจะส่งเสียงบอกทีมงานยังไงเนาะว่าเออมันแล้วมันดีไม่ดีอ่ะโอเคทีนี้ครับผมเวลากิจกรรมนะครับผมก็เริ่มไปแล้วเนาะเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมเวลา สองนาฬิกานะครับผมแล้วก็จะมีจนไปถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เวลาหนึ่งนาฬิกานะครับทีนี้ในเวลา prime time ก็คือเวลาที่คุณจะเล่นได้นะครับผมก็เล่นได้ทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดเลยสุดสัปดาห์เนี่ยวันหยุดเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันแต่จะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับผมก็คือเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถ้าเกิดนับเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเที่ยงคืนอ่ะก็คือเริ่มวันใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับผมว่าช่วงเวลาที่เล่นได้เนาะก็คือสามโมงเย็น นะครับผม บ่ายสามครับผม หรือสิบห้านาฬิกาเนี่ยจนถึงนะครับพบเที่ยงคืน โอเค นี่คือที่เราจะไปเจอกันเนาะ ร้านค้ามีอะไรบ้างร้านค้าที่ที่ลดหลั่นไปนะก็เดี๋ยวลองไปเช็คดูในเองแต่ว่าเข้าใจตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรางวัลที่มากที่สุดเนี่ยสูงที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งหนึ่งสี่ เอส พี สองนะครับผมซึ่งเป็นตัว อาร์ ที จีนนะครับตัวนี้ที่ผมเคยเล่นอยู่เคยเล่นให้ดูอยู่แต่ว่าไม่น่าจะมีคลิปนะจำไม่ผิด โอเค แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์แบบปรับปรุงเนาะ ก็ชุดตกแต่งสามมิติที่ว่าหายากนะครับผมให้เลือกซื้อกันได้โดยใช้ พันธบัตรหรือบอนด์นั่นเองนะครับ ก็สมมติคุณไต่ไปได้ถึงอันไหนเนี่ยผมก็จะ มันก็จะเก็บความสำเร็จให้ไว้ว่าเฮ้ยคุณเคยถึงตรงนี้แล้วคุณก็ไปตามซื้อทีหลังได้ นะครับผม ก็คือตามยศสูงสุดที่คุณเคยไต่ขึ้นไปได้นั่นแหละนะครับดังนั้นใครที่สมมติผ่านไปได้จนถึงที่มันสูงจริงๆอ่ะเป็นแชมป์เป็นอะไรแล้วเงี้ยก็ อาจจะผ่อนผ่อนคลายลงหน่อยก็ได้หรืออะไรหรือแบบจะอยู่เป็นดาวค้างฟ้าเลยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือลายที่ว่ามันจะปลดได้นะ อ่ะอันนี้คือตัวของรางวัลเลยก็คือว่า เป็นตัวรถเฮอริเคนนะครับผม tier สิบเนาะ อันนี้น่าจะเป็นรถใหม่ซึ่งน่าจะมาตอน season สุดท้าย season สุดท้ายก็ น่าจะพอสมควร ครับ Bronze silver ขึ้นแค่ขึ้นโกอ่ะก็ก็ได้แล้วมั้ง ผมเข้าใจไม่ผิดนะ แต่ไม่แน่ใจว่าการที่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะจะตามนี้แหละ อ่ะไหนดูดิลองอ่านดูดิ อ่า คือตัว Pegasus Color เนี่ยครับผมหรือธงเนี่ย เวลาคุณที่ คุณเก็บสะสมก็คือว่า คุณจะได้สูงสุดเนี่ยหกอันต่อซีซั่น โอ้ ค่อนข้างค่อนข้างไอ้นี่ อ่ะ เดี๋ยวนะก็แสดงว่า มันจะมีทั้งหมดสามซีซั่นในปีหนึ่งถ้าตามที่เขาเขียนมาอย่างเงี้ย สามซีซั่นถูกป่ะเออ แล้วคุณจะได้สูงสุดเนี่ยคือหก หกอันต่อซีซั่น ก็คือสมมุติว่า คุณเล่นก็เนี่ยมันมีหกอันใช่ป่ะ คุณต้องเหมือนเล่นไต่ให้ไปได้แบบค่อนข้าง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือคุณต้องไต่ไปจนถึงแบบ สูงสุดเช่นเป็นแชมป์หรืออะไรเงี้ยคุณถึงจะได้แบบหกอันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราค่อยมาย้อนดูกันละกัน แต่ว่าประมาณเนี้ยว่าการไต่หนึ่งขั้นก็จะได้ก็จะได้ไอตัว Pegasus Color หรือว่าธงเนี่ยครับผมธง ธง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 ม้าบินเนี่ยหนึ่งอันหนึ่งอันเนี่ย คุณเก็บได้คุณก็ตามในเข้าใจปะมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณต้องการได้รถอ่ะคุณต้องเก็บให้ได้แบบ ก็ต้องเก็บให้ได้แบบว่า สองซีซั่นเป็นอย่างน้อยนะครับผมที่ไต่ขึ้นสุด <coughs> ตัวรถนะครับผมเขาบอกเลยว่ามันเป็นตัว Copy ของ ซี เอส หกสาม นี่แหละแค่ว่ามันมีลายพิเศษให้ ติดตัวมันไปเลยนะครับผม แล้วก็จะมีพลพิเศษให้ด้วย ตามนี้เนาะ แต่ว่าสเปคก็คือจะเป็นสเปคเดียวกับ ซี เอส หกสาม เรื่องภารกิจนะครับผมผมมองว่าเรื่องภารกิจเนี่ยการเก็บมันก็จะมีในส่วนที่ว่าเป็นตัวชิปเนาะเป็น Lucky Chip Mission ทำเสร็จแล้วก็ได้ชิปเป็นรายสัปดาห์นี่ผมก็ไม่ได้ทำเลย อ่าจำนวนที่คุณเก็บสะสมได้ก็ จะได้ตามนี้นะครับ จะได้ จะได้รางวัลสะสมไปตามนี้ เหรียญตรงเหรียญตาหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเค ภารกิจก็จะมีตั้งแต่ว่า นั่งทำไล่ไปเลยอย่างเงี้ยว่าแบบมีอะไรบ้างครับก็เช่น ทำความเสียหายเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ในตัวโหมดการบุกรุกนะครับผม ก็ ลบนะครับผม ในรถที่ติดตั้งตัวชุดตัวแต่งสองมิติเนี่ย ของกิจกรรมนี้เนี่ย Heavenly Horse เนี่ย เล่นไปสิบตายี่สิบห้าตาห้าสิบตาก็จะได้รางวัลตามนี้เนาะจะได้ตาสัญลักษณ์เพิ่มมา ก็จะเป็นเงื่อนไขประมาณนี้หรือว่าแบบว่า ยึดฐานหรือป้องกันฐานได้แต้มตามเท่านี้นะครับผม อ่า อันนี้เป็น point of interest หมายถึงว่าไอ้ตัวที่จุดยึดที่มันเป็นของเราได้เราได้ตัวยุทธปัจจัยเอ๊ะเขาเรียกว่ากำลังสำรองในตัวการลบแบบการบุกรุกอะแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้กับทีมอะก็ถ้ายึดได้ถ้าแต้มถ้ายึดแต้มก็จะได้เหรียญพวกนี้นะครับผมก็จะได้ตาพวกนี้เนาะ แล้วก็ ทำความเสียหายแล้วก็ทำลายยานเกราะข้าศึกได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าก็จะมีแบบที่ว่าอันนี้เล่นเดี่ยวอันนี้ก็จะเป็นสำหรับว่าคนที่แบบว่า ก็จะเป็นเงื่อนไขแบบแบบบางอย่างเช่นเฮ้ยเป็นพาทูนสองคนนะครับผมหรือว่า เออเป็นคนแรกที่ทำลายยานยานยานเกราะข้าศึกได้เนี่ยนะครับผมเป็นสิบครั้งก็ได้รางวัลที่เป็นปีกย่อยพวกนี้ อ่ะเล่นใน super platoon แล้วชนะสิบห้าตานะครับผม อ่า เหลือรอดอยู่คนเดียวแล้วก็สู้กับยานเกราะข้าศึกอย่างน้อยสามคัน นะครับผมแล้วยังรอดอยู่ชนะ ไม่ใช่รอดเขาเรียกว่าชนะได้นะครับผมไม่ใช่คำว่ารอดมันคือชนะได้สมมุติถ้าเกิด ถ้าดูตามเงื่อนไขอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่า คุณรอดอยู่แล้วคนเดียวแล้วยึดฐานอยู่และอีกฝั่งหนึ่งวิ่งมา ตัดกำลังคุณไม่ทันอย่างเงี้ยคุณก็จะได้ตัวรางวัลตรงนี้ไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของว่า อ่า สปอตนะครับผมก็คือชี้เป้า ที่เป้าหรือว่าทำลายยันเกาะข้าศึกเนี่ยห้าร้อยคันนะครับผมก็จะได้ตัวนี้ไปเนาะอ่า ก็คือมันจะมีแต้มของโหมดเนี้ยโดยเฉพาะที่เป็นเหมือนกับให้เราคัดกรองได้ถ้าเกิดคุณอยู่ top ของการรบ ของของทีมไม่ใช่ของการรบของทีมคุณอ่ะห้าสิบครั้งก็ได้ตัวนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ไอ้อันเนี้ยถ้าเกิดคุณทำทำทำลายยันเกาะข้าศึกเนี่ยห้าคันในการในการรบเดียวในการรบเดียวนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้ตัวนี้เนาะ คำจารึกตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าชนะ ชนะ ชนะไอตัวโหมดการบุกรุกเนี่ยนะครับผมคือคุณคือทีมของคุณอ่ะพาคุณก็ตามหรือคุณพาทีมคุณก็ตามชนะนะครับผมโดยการทำลายยานเกราะข้าศึกทั้งหมดได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับผมก็จะได้ตัว ตรานี้นะครับผมตราคำจารึก รางวัลก็จะเป็นตามนี้ผมขออนุญาตข้ามนะเพราะว่าผมมองว่ามาดูเองได้แล้ว คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากแต่ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของแชมเปี้ยนนั่นแหละที่เขาบอกว่าถ้าคุณคาอยู่ในอันดับแชมเปี้ยนได้เนี่ยนะครับผมคุณจะได้รับ พันธบัตรเนี่ย ยี่สิบห้าใบต่อวันนะครับผมขอให้ว่าอยู่ในแชมเปี้ยนให้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นตำนานเนี่ยคุณก็จะได้เป็นห้าสิบนะครับผมแล้วก็ได้ของพวกเนาะ ก็ คือ พอคุณไปถึงขั้นเนี้ยคุณก็จะได้รับของถูกป่ะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยที่ว่ามันจะคา คุณต้องคาอยู่ในตำแหน่งไม่งั้นคุณจะไม่ได้ถูกป่ะ เอ่อสมมติว่าคุณ คุณได้ของมาแล้วนะครับผมของพวกของไอ้พวกที่เป็นลายพวกแบบว่า อ่าตราสัญลักษณ์หรืออะไรพวกเนี้ยมันถูกเอาออกจากบัญชีนะครับผมเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่ถ้าคุณต้องการที่จะได้รับอีกรอบ คุณก็ต้องเข้าร่วมจอยในเข้าจอยในตัวซีซั่นใหม่นะครับผมประมาณนี้ แผนที่มีการเปลี่ยนแปลงดูกันเองนะครับ ขออภัย แต่ถ้ามีตรงไหนสงสัยไม่เข้าใจถามได้เราก็จะลองเราก็พยายามดูให้แล้วก็จะพยายามตอบทำความเข้าใจให้เนาะ อย่าลืมคนที่บางทีเป็นมือใหม่นะครับผมเข้ามาเล่นคุณอาจจะงงว่าอะไรคืออะไร ก็ถ้าคุณเห็นในแผนที่อะครับผมก็จะเป็นอะธงคือจุดอยู่แล้วถูกปะแต่ไอ้พวกที่ว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นของที่กดใช้ได้เช่นปืนใหญ่ก็จะเป็นเรียกปืนใหญ่มายิงนะครับผมในจุดที่เรากำหนด เป็นไอ้รูปเสาอากาศเป็นรูปเสาสัญญาณก็คือว่าเป็นการเปิดเป้าหมายนะครับผมของทีมอีกฝ่ายเนี่ยทั้งหมดนะครับ เนาะประมาณนี้ ง่ายๆแต่ว่าสำคัญมากพอสมควรนะครับผมมีผลเยอะจริงๆ อันนี้เขาก็บอกไว้ประมาณว่าพอดีฮิเมรอฟอะ ตัวเราออกไปอยู่นะเพราะว่าเอาไปปรับปรุงอยู่ครับ ในส่วนเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมเช่น เขาปรับเปลี่ยนให้ เรามาดูกันนะ หนึ่งคือ คือจริงๆแล้วอะ โหมดตัวการบุกรุกเนี่ยครับผม เอช เอช พี หรือค่าความทนทานของรถเนี่ย อ่า เขาจะ เพิ่มให้คุณอยู่แล้วเนี่ย บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ ถูกปะ แล้วก็ตัว อืม การนับถอยหลังเวลาที่เราใช้งานยุทธปัจจัยไปแล้วอ่ะ ก็จะลดลงด้วยครึ่งหนึ่งเลยครับผม ทีนี้นะครับผมก็เขาก็มีการปรับนะครับผมก็คือว่า ระบบการยิงเนี่ย คือลดในส่วนของการกระจายของกระสุนเนี่ยไปเลย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ปกติแล้วถ้าเกิดคุณคุณเข้าใจระบบเกมเนาะคุณก็จะเข้าหรือว่าเคยมีพื้นฐานมาทางด้านพวก การยิงปืน การวัดสถิติทางการยิงปืนอะไรเงี้ยคุณจะรู้ว่าเออการลดไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าการกระจายของกระสุนน่ะ เมื่อคุณยิงระยะที่หนึ่งร้อยเมตรอ่ะ คุณยิงไปปุ๊บเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ย มัน ก็ปกติเนี่ยสมมุติว่า คุณบอกว่าปกติเนี่ยมันจะกระจายกันอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรถูกป่ะ แต่ถ้าลดมา หนึ่งร้อยห้าสิบเซนหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรเนี่ยมันก็คือว่าเหลือแค่มันกระจาย กลุ่มกระจายของกระสุนเนี่ยอยู่แค่ห้าสิบเซนอย่างเงี้ยครับผมมันก็คือหมายถึงลดลงไปเยอะเนาะคือหมายถึงตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดี ก็คือการกระจายของกระสุนอ่ะมันเข้าสู่จุดศูนย์กลางมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่มีการที่แบบไม่มีตัวที่มันแยกไปได้นะครับผมอันนี้เขาคือเขาบอกเขาลดไปเลย แล้วก็ Spotting Mechanic ก็คือว่า กลไกการชี้เป้าต่างๆเนี่ยครับผมก็ เป็นการปรับเปลี่ยนด้วยดังนี้นะครับผมก็คือว่าตัว proximity spotting radius หรือว่าการ spot ระยะใกล้สุดที่จะ spot เห็นทุกกรณีนะครับผมก็คือ หันลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือว่าจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นห้าสิบเมตรถูกปะ ห้าสิบเมตรที่เป็นแบบว่าเป็นทรงกลมอะ นับจากจุดนับจากจุดของที่รถคันคันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ สี่มันห้าสิบตอนนี้ก็จะเหลือถ้าเกิดเป็นโหมดการบุกรุกเนี่ยก็จะเหลือแค่ยี่สิบห้านะครับผมก็หมายถึงว่าสมมติคุณไปเจอไอ้พวกที่ว่ารถพังดีๆอ่ะ คุณก็ต้องแบบวิ่งเข้าไปไกลมากจริงๆแล้วคุณจะได้รู้ว่ายี่สิบห้าเมตรห้าสิบเมตรเนี่ยมันดูเหมือนไม่เยอะเนาะแต่มันเยอะมากเลย คือแบบบางทีมันเป็นแบบเป็นอะไรที่มันเสี้ยววิจริงๆครับ แล้วก็เวลาที่ที่ที่ยิ่งกว่านั้นคือปกติอะ การรถไปสุ่มอะมันจะมีเวลาที่ค้าง spot ไว้ให้เราเนี่ยสิบวินาทีหลังจากที่ว่าไม่มีใคร spot รถคันนั้นแล้วถูกปะ อันนี้ครับผมจะเหลือแค่สามวินาทีเอง คือบางทีแค่ spot ปุ๊บถอยหลังแค่คุณถอยหลังมาปุ๊บอะเป้าหายละ เออ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือคร่าวๆที่เราต้องการให้คุณทราบเนาะว่ามันคืออะไรยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปดูใน full guide ของมันนะครับผมซึ่ง full guide ไม่ได้มีอะไรบอกเลยนอกจากที่เขาบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นโหมดประมาณนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับคุณสามารถมาเลือกรถก่อนที่เขาจะเข้าการรบ หมายถึงว่าก็ที่หน้าโรงรถก็ได้ด้วยถูกไหมเลือกทีนึงแล้วมันสุ่มไปเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ย formation ทีมมันดูไม่ดี ปรากฏเราไปเจอคนหัวหน้าคุ้นตาคุยเขาดูเฮ้ยเฮ้ยแกเล่นแกเล่นรถถังหนักแกแกเล่นรถถังกลางเก่งอ่ะแกจะไปเล่นรถถังหนักทำไมลองเล่นดูเหรอขอหน่อยตาเนี้ยขอเป็นรถถังกลางคุยกันเลยฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันว่าเอ้ยใครจะเอารถอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยคุยกันดีๆนะครับผมแล้วก็มันเลือกได้ก่อนที่การรบจะเริ่มต้นขึ้นมันเด็ดตรงนี้เนี่ยแหละนะครับผมมันแทบจะไม่มีข้ออ้างเลยแหละว่าถ้าเกิดเราบอกว่าอนาคตรถอะไรพร้อมหมดแล้วแต่ทำไมถึงแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบค่อนข้างพอสมควรเนาะอันนี้แต่ถ้าเกิดแน่นอนไปเจอคนคนประสาทก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเจอมากๆก็ report ได้เนาะตามนี้อันนี้ผมมองว่าไม่มีอะไรแต่ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันได้ครับเพราะว่าบางทีเราไม่บอกว่าเราเล่นเก่งแล้วเราเอาจริงๆผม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 ไม่เคยได้ไปที่แบบสูงๆว่าไม่ค่อยได้ว่างเล่นด้วยว่าลองพยายามดูฮะบางทีมันก็ไม่มันก็บางทีก็แบบว่าตามฝีมือที่เราเป็นตามทีมที่เราได้แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะครับสำหรับโหมดนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรซับซ้อนมากในกลไกเนาะนอกจากไอ้ตัวนี้ที่อาจจะงงกันหน่อยว่าเออมันมันอะไรยังไงเนี่ยไอ้ที่ว่าเป็นโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละครับว่าคือมันมีมันมีขั้นอะไรบ้างนะมันมีตัวเหล็กใช่ไหมมันมีตัวบรอนซ์นะครับหนึ่ง สอง สาม silver สาม gold สี่แชมเปี้ยนห้าแล้วก็ legend หกเนี่ยครับผมหมายถึงว่าคุณคุณพอคุณขึ้น iron คุณจะได้หนึ่งถูกปะคุณขึ้น gold คุณขึ้นบรอนซ์คุณจะได้สอง สามอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าคุณต้องการได้เนี่ยลองไปคำนวณดูเองว่ามันต้องเก็บได้เท่าไหร่แล้วคุณต้องถึงเท่าไหร่แล้วก็ลองให้ถึงตรงนั้นแล้วก็คือจบครับผมโอเคผมว่าเราไม่น่ามีอะไรละถ้ามีอะไรถามมาเลยนะเพราะบางทีผมเข้าใจว่าบางทีคุณอาจจะแบบไม่กล้าถามการสงสัยบางอย่างหรือว่าอะไรที่คุณรู้แล้วมันไม่มีผมไม่ได้พูดหรือผมอาจจะพูดผิดไปไม่แน่ใจมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วถามดูได้นะครับผมเช็คความเข้าใจกันอีกทีนึงก็ได้ว่าหรือว่าบางทีถ้าเกิดผมเช็คดูแล้วเออมันมันมันดูไม่ชัดเจนจริงเราก็จะได้ไปคุยกับทีมงานให้เนาะก่อนที่มันจะสายไปนะว่ากิจกรรมมันก็มันดูเหมือนอีกนานเนาะแต่มันก็แค่กลางเดือนกุมภาเองครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ